อ๋ออาบน้ำอาบน้ำนี่บ่ได้เนาะต้องต้องให้เอื้อยเอื้อยอาบให้
บ่ได้ ต้องยกไปนี่
อืม
อาบ
อืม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 
อืมอาบอยู่นี่แหละ อาบให้เอื้อยอาบให้เอง
อืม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 ก็สิได้เนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นก็เป็นมาแต่เกิดเนาะ
เป็นมาแต่เกิด
อืมอืมอืมก็เจ้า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 ก็กราบสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นพี่น้องที่อยู่อันภายในประเทศหรือพี่น้องที่อยู่อันนอกประเทศเนาะก็ยินดีต้อนรับเบิดสุขุสุคนเข้าสู่ช่องของบ่าวจิต อุทุมพรเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็บ่าวจิตก็มากับอ้ายยาวเนาะบ่าวยาว Channel นั่นแหละก็มากับบ่าวแสนบ่าวแสนบ้านเฮาก็พากันนั่นไปถ่ายงานอยู่บ้านนามุงเมืองอันไชภูทองพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยมาก็ระหว่างทางก็เห็นอันกระท่อมน้อยหนึงเนาะคาใจนะพี่น้องก็เลยแบบพากันมาแวะถามเบิ่งหั้นนะมาแวะถามเบิ่งก็เลยพ้อแบบเห็นคนพิการเนาะแบบว่าน้องแบบนอน สิเอิ้นว่าแนวใดดีเนาะพี่น้องเนาะก็แบบว่าเห็นคนพิการซะแบบนั้นก็ที่ว่านอนก็เลยแบบอยากอยากถามรายละเอียดนำเพิ่นน่ะนะพี่น้องเนาะก็เลยแบบว่าสิพาพี่พาน้องไปอู้รายละเอียดนำกันเลยก็เพื่อบ่เป็นการซักซ้าเสียเวลาเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงปลายแล้วก็สิอั่นเข้าไปสิพาพี่พาน้องเข้าไปถามรายละเอียดนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะเจ้าเจ้าโอเคโอเคโอเคเนาะพี่น้องเนาะก็ได้มาพ้อนี่ก็คือเรือนของเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะก็บ่าวจิตก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปหาเอื้อยเลยเนาะพี่น้องเนาะก็ทักทายสบายดีพี่น้องก็เอื้อยสบายดีเด้อเอื้อยเจ้าเจ้าเจ้าสบายดีล่ะ
สบายดีสบายดี สบายดีล่ะ
เจ้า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 โอเคเนาะขออนุญาตเด้อเด้อเจ้าเอื้อยก็ขออนุญาตถามชื่อเอื้อยเด้อเด้อเอื้อยชื่อหยังเนาะ
อืม สมดี
เอื้อยสมดี
โดย
เอื้อยสมดีอายุจักปีเนาะ
อายุสี่สิบห้า
อ๋ออายุสี่สิบห้าเจ้าแล้วผู้นี้เด้ซะชื่อหยังเนาะ
แม่น เอ็ดชื่อน้อม
ชื่อน้อมอายุเท่าไหร่เนาะ
เอ็ดปีเลย
อ๋อก็อยู่บ้านหยังเนาะเอื้อย
บ้านนาแก่
บ้านนาแก่เมือง
เมืองไชภูทอง
อ๋อเมืองไชภูทองเนาะ
แม่นแล้ว
อ๋อก็เลยแบบอันเราก็ขี่รถมานะเอื้อยขี่รถมาก็เลยแบบเห็นก็เลยแบบจะเข้ามาแวะเบิ่งหั้นนะเป็นแนวใดนะก็เลยแบบว่าที่มาที่ไปก็เป็นแนวใดเอื้อยน้องเป็นแนวใดแบบว่าเป็นแต่เกิดได้บ่
แม่น มันหกเดือนแล้วเพิ่นนั่นเป็นไข้แล้ว
หกเดือนเป็นไข้
เออแล้วไปซักยาซักยาอยู่ปากช่อง กลับมาแล้วเพิ่นซักซักแล้วเลือดนี่ออกทั้งปากทั้งดังว่าเพิ่นสิตาย
อ๋อ อ๋อออกทางปากเลยติ
แม่นแหละบัดนี้แหละมาแล้วเช็ดให้เช็ดน้ำเช็ดหยังให้แล้วเพิ่นคืนมา อันแต่หกเดือนมาก็เท่าปัจจุบันนี้ก็เป็นแบบนี้บ่คว่ำบ่คานบ่หยังเว้าก็บ่ได้
อ๋อ อ๋ออันนี้บอกบ่ได้เลยเอื้อย
แม่น
อืมๆๆแล้วแล้วเพิ่นกินข้าวกินน้ำแบบกินกินได้เอื้อย
กินมื้อเดียวนี่แหละนี่
อ๋อกินเองบ่
แม่นแล้ว
โอ้
กินได้เบื้องเดียวนี่
แบบว่าอันติงแบบว่ามือมือนี่ใช้ใช้ใช้ได้แต่เบื้องเดียว
แม่นแล้ว
อื
ใช้ได้แต่เบื้องเดียว
ม ก็แบบกินข้าวกินน้ำได้ซะเอื้อยแบบบ่ได้บ่ได้แม่นหยังบ่แบบบ่ได้คลำหยังบ่
บ่บ่ได้คลำกินได้เบิด
อ๋อ กินข้าวข้าวหยังข้าวเจ้าข้าวเหนียวข้าวเหนียวก็ได้บ่
ข้าวเหนียว แม่น
อ๋อ เจ้าๆๆๆก็ซี้แหละก็กลายมาก็ กับอ้าย
แม่น
กับอ้ายยาวเนาะก็เห็นเพิ่นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อืม ใจดีหยังว่า
เจ้าๆๆ
เออ ขอบคุณพระเจ้าเนาะเพิ่นใจดีเนาะน้อง
อื ม
เพิ่นยังให้เห็นเนาะอยู่ไกลบ่ไกลน่ะพี่น้องยังเห็นเนาะพวกโตยังเห็นเนาะ
อ๋อ เจ้าๆๆเจ้าๆๆก็เป็น
ยังเห็นความทุกข์เนาะ
เจ้าๆก็เป็นแนวใดอันเอื้อยแบบว่าเอื้อยเอื้อยมีลูกจักคนเนาะเอื้อยเนาะ
หก
เอื้อยมีลูกหก
แม่น
อ๋อก็แบบผู้นี้ผู้นี้เป็นลูก
ผู้นี้ผู้ที่สอง
ผู้นี้ผู้คนที่สอง
แม่นแล้ว
เจ้าๆๆก็เอื้อยมีมีครอบครัวแบบมี
มีครอบครัวแบบอัน
อ๋อ
ผัวอันนี้น่ะกับผัวกอดเอื้อย สองคนอันนี้ผู้ใดซื้อมาให้ลูก
อ๋อ เจ้าๆๆๆก็แบบว่าเอื้อยนี่มีลูกหกคนเนาะอ๋อก็ผู้นี้เนี่ยเป็น
ผู้ใด แม่นแล้ว ผู้นี้น่ะเป็นลูกผัวก่อน
ลูกผัวก่อน
เออได้สองคน
ผู้เอ่อแล้วแล้วแล้วผู้ก่อนไปไสเอ่ยอั่น
ผู้ก่อนน่ะลูกกก อยู่กรุงเทพ
อ๋อ ผู้หญิงหรือผู้ชายเอ่ย
ผู้หญิง
ผู้หญิงเนาะอ๋อมีเพิ่นก็มีครอบครัวแล้วบ่
แม่นแล้ว แม่นแล้วมีครอบครัวแล้ว
อืมก็เป็นจั่งใดแบบว่าเงินคำกำแก้วเพิ่นก็ฝากมาอยู่บ่
ปีนี้น่ะเป็นปีสองปีเลยหากะผากมาเดือนนี้สองพันเอื้อยก็ได้เก้าร้อยเก้าร้อยสี่สิบ
อ๋อ
เออเอื้อยไปซื้อข้าวกิน
เจ้าๆๆ
สองสามมื้อเอื้อยก็ไปเอาข้าวมากิน
อืม
อยู่โรงสีสอบหนึ่งสามแสนหก
อ๋อ ก็แบบเอื้อยแบบนน้องนี่นอนนอนนี่นอนนี่ตลอดเลยบ่
ลางเทื่อก็เอาเข้าไปนอนนำอยู่ใน ลางเทื่อก็ออกมานอนอยู่นี่ลางเทื่อเอื้อยก็มานอนอยู่นี่เอื้อยก็ไปนอนอยู่ใน
อ๋อ แบบ นอนอยู่ใน
แม่นแล้ว
อื ม ก็แบบว่า แบบเอ่อขอบ่ขออนุญาตนำเด้อเอื้อยเด้อแบบว่ากัน
แบบเพิ่นถ่ายนะ
อาๆ
แบบเพิ่นถ่ายเพิ่นถ่ายลำบากเอาเข้าอยู่เรือนน่ะ
แบบว่า อ๋อ
มันเหม็นมันบ่มีแพมเพิร์สใส่
เลยแบบว่ามานี่ชั่วคราวเนาะ
แม่นแล้วเอามานี่ชั่วคราว
อ๋อ
แล้วก็เพิ่นขี้เพิ่นเหี่ยวเพิ่นก็ตูดไปเองเวลาเราบ่อยู่นะ
อ๋อ อ๋อแบบช่วยช่วยเหลือตัวเองได้ชั่วคราวนี่อ๋อ
แม่น เวลาเอื้อยก็ไปหาเห็ดหาหน่อไม้เนาะตื่นยามมื้อเช้ามาก็ออกไร่ออกนา
อือๆๆ อืมก็กินข้าวแล้วบ่เอื้อยมื้อนี้กินข้าวกับหยังมื้อนี้
มื้อนี้นะ
เจ้าๆ
<coughs> กินข้าวกับอันนั้นน่ะเนาะ <coughs> ผัดอันผักบุ้ง
อ๋อกินแบบกินกินก็กินบ่ได้คลำเลยเนาะ
บ่ได้คลำหยัง กินได้เบิดผัดผักบุ้ง
อืม
เช้ามานี่ แล้วก็เอาขนมมาให้เพิ่น
กินเองบ่เอื้อยกินเองเนาะ
กินเอง
อืม
กินข้าวต้มเอื้อยก็ไปเฮือนบุญมาเอาข้าวต้มมาให้เพิ่นได้กับขนม
อืมแบบ แผ่นเพิดๆก็บ่ได้ใส่ติเอื้อยติ
บ่บ่ได้ใช้บ่มีเงินซื้อ
อ๋อ
บ่ได้เอาเงินมาให้ใช้ซื้อเนาะ
เจ้าๆๆๆๆ อ๋อเนาะเอื้อยเนาะ แบบว่าแบบเฮือนเฮือนคือก็คือแบบว่าเฮือนเฮือนเอื้อยนี่มีอยู่เนาะ
มี
อ๋อมีอยู่ครับเออ
มีพอได้นอน
อ๋อพอได้นอน
ขาดเคินคือเขา
ขาดเคินอ๋อก็คือเอื้อยนี่แบบขาดเคินนี่คือเขาเนาะเอื้อยเนาะ
เขาลักๆคือเขากิน
อืมเพิ่นก็ต้องการเขาพี่น้องเอ้ยครอบครัวก็ตอนนี้ก็จักคนนะเอื้อยเนาะครอบครัวแบบว่าอยู่อยู่อยู่นำกันรวมรวมเบิดครอบครัวนะห้าคนบ่อ๋อห้าคนเนาะข้าวสารนี่แหละเนาะ
แม่
เขาอืมครับเป็นจังได๋เมื่อยบ่บ่ได้เมื่อยบ่
นี่บ่เมื่อย
อืมบ่เมื่อยเนาะก็เว้าแบบว่าขอเว้าขออนุญาตนำเอื้อยเด้อแบบแบบเราเว้าได้อยู่บ่
บ่ได้ เว้าบ่ได้เลยว่าฮู้เรื่องสมองเพิ่นฮู้เบิด
อ๋อก็คือแบบว่าอันฮู้เบิดเนาะแต่แบบว่าเว้าออกบ่ได้
เพิ่นฮู้เบิดไผมาไผมาเพิ่นก็ฮู้
อืมได้แต่ยิ้มเนาะหากจักอยู่เบิ่งนี่เนาะอืม
เพิ่นงึกหัวอยู่นี่
อืมๆจักอยู่เบิ่งนี่เนาะก็ก็แบบว่าเนาะเนาะแบบว่าคือน้องเนาะน้องอยู่แบบนี้เนี่ยน้องอยู่แบบนี้แบบมันแบบหุ่นยานะยาบ่ได้มีบ่แบบว่าบ่ได้กินยาบ่
บ่ได้เป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยังเนาะแบบว่าปกติเนาะ
แม่
อืมก็บ่ต้องบ่บ่ต้องกินยาก็ได้เนาะ
บ่ได้กินหยังอยู่ธรรมชาติเพิ่นบ่ได้ค่อยเป็นหยัง
เจ้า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  กลางเว้นเนาะกลางเว้นแบบโอ้ปลาหลายเนาะเอ้ยเนาะแบบบ่ได้บ่ได้แบบมีมุ้งบ่บ่ได้กางมุ้งบ่
เพิ่นบ่กางเพิ่นว่าหันใจบ่ออก
อ๋อ
เพิ่นชี้ใส่หูดังเพิ่น
ถ้ากาง
กางให้แล้วเด้มุ้งเอ้ยก็มีเนาะ
เจ้าเจ้า
แล้วเพิ่นออกมานอนพี่คือบ่นอนมุ้ง
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นชี้ใส่หูดังเพิ่น
ถ้ากางนะเพิ่นบ่อันหันใจหันใจจากยากเนาะ
หันใจบ่ออกเพิ่นว่าก็เลยบ่ได้กางให้
อืมก็แบบว่ามีบ่ขออนุญาตนำเอ่ยเด้อแบบว่ามีมีมีแบบว่ามีคนมาช่วยเหลือบ่ทางบอกทางเมืองเพิ่นหั่นนะ
ช่วยเหลือก็คือแบ้สองตัว
อ๋อ
กับที่นอนนี่แหละ
อ๋อทางเมืองเพิ่นก็ช่วยที่นอนเนาะ
แม่นแล้ว
ที่นอนกับแบ้แบ้สองตัวอ๋อ
แบ้ตัวหนึ่งก็ชักยาสองเถื่อแล้ว
อ๋อ
มันแบ้เท่าเพิ่นมาให้น่ะไอ้หอกหอกอยู่เด้
ก็ให้ให้ดนเติบหรือบ่เอ่ย
ไม่สองเดือนกว่าเนาะ
ให้สอง
สองประมาณสองเดือนกว่าประมาณนี้
จะจะจะก็แบบบ่มีหยังหลายเลยเอ่ยก็แบบว่าจะถามนะแบบว่าของจำเป็นเนาะของจำเป็นสำหรับน้องอะนะแบบว่าที่ยังบ่ทันได้ที่ยังบ่ทันมีหั้นนะเอ่ย
เพิ่นอยากได้พัดลม
เพิ่นอยากได้พัดลมบ่
กับอันสายไฟ
พัดลมกับสายไฟเนาะ
หลอดไฟ
อืมอืมอืม
เพิ่นอยากได้ตอนนี้
พอเปิดเย็นแน่เนาะยามร้อนก็เปิดเย็นจ้ะจ้ะ
เพิ่นก็บ่มีให้
อืม
อยู่ในเฮือนน่ะก็สามสี่ห้าคนก็นอนพัดลมมันเดียว
อืม
นอนตีนกวยหัวหัวกวยตีน
อาศัยพัดลมอันเดียวเนาะ
เออแม่น
อืม เจ้า
ใช้พัดลมอันเดียว
เจ้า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 
เออ
ก็คืออัน ข้าวน้ำซ้ำปลาก็
ขาด
ขาดเขินเนาะ
ขาดตกตกมาแต่ละปีเดือนนี้ขาดคู่เดือนคู่ปี
อื ม อื
ข้าว
ม
เอื้อย หนึ่งบัดเอาปุ๋ยใส่บัดหมู่มาเอาค่าปุ๋ย อา
อ๋อ
ดาวไปแล้วนี่สามสอบแล้วไปใส่ หน้าสามสิบกว่าไร่
เจ้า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 
เออ ได้ข้าวปีปีกายนี่นั่นมันแล้ง ได้ข้าวอั่นห้าสิบ
ข้าวห้าสิบบ่
เออเอื้อยยืมหมู่บัดสิบหนึ่งแล้ว ข้าวขึ้นเหล้าน่ะเอาไปใส่แล้วสิบหนึ่ง
ก็ยังเหลือสี่สิบ
มาหักอีกค่าปุ๋ยอีก
ยังเหลือสี่สิบ
เหลือสามสิบปลาย
อ๋อ
ประมาณนี้แหละ
ประมาณนั้นเนาะเอื้อยเนาะ
เออ เอา
อืมเจ้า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 
เกลือเป็ดเกลือไก่นำ
เจ้าเจ้าอ๋อเอื้อยแบบอยากถามเบิ่งเรื่องของน้องอีกเนาะแบบว่าอาบน้ำอาบในได้ซะเอื้อย
เอื้อยอาบให้
อ๋ออาบน้ำอาบน้ำนี่บ่ได้เนาะต้องต้องให้เอื้อยเอื้อยอาบให้
บ่ได้ ต้องยกไปนี่ อาบ
อืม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 
อืมอาบอยู่นี่แหละ อาบให้เอื้อยอาบให้เอง
อืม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 ก็สิแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
อ๋อเพิ่นก็เป็นมาแต่เกิดเนาะ
เป็นมาแต่เกิด
อืมอืมอืม ก็ เจ้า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 ก็โอ้เนาะเอื้อยเนาะ อ่ะฝนก็สิตกแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ๋อก็บ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ยก็
เออ
เจ้าเจ้าเจ้า แม่เนาะ
เหม็นเหี่ยวได้
เจ้าก็
อืม
บ่เป็นหยังเอ้ยก็เข้าใจอยู่เนาะ ก็เข้าใจอยู่เอ้ย เป็นไปแนวนี้เนาะเอ้ยเนาะ
อืม
โอเคเด้อ
เออ
อืม
เอานี่ล่ะ
เจ้าเด้อเด้อเฮาก็
เออ ขอบมกขอบใจหลายๆ
ช่วยอ่าช่วยได้เท่านี้ก็เป็นจำนวนเงินสิบพันกีบก็เป็นเงินของเฮาเองเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
เฮาก็ยังแบบบ่มีมันผู้ใหญ่หั้นนะ
อา
เจ้าเจ้าเฮาก็ยังบ่มีผู้ใหญ่สนับสนุนก็เจ้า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 ก็เฮาก็ช่วยได้ส่ำที่ช่วยได้เนาะเจ้าเจ้าเจ้า
ๆขอบใจหลายๆล่ะอืม แม่น อืม
ก็เห็นแล้วก็ สงสารน้องเนาะ เจ้าก็แบบ
อืม
แบบอ่ะถามได้ไหมคำว่า อันผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเบิ่งเนาะก็แบบว่าอยากอันอยากได้หยังเนาะฮะ เพิ่นเห็นแล้วเพิ่นอยากได้อยากได้หยังเนาะ
อืม ได้พัดลม
พัดลมเนาะเอ่อก็จุดจุดหนักๆก็คืออันข้าวเด้เนาะเอ้ยเนาะ
อา แม่นข้าว ขาดข้าว
เจ้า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  ก็ ก็เบิดเท่านี้เด้อเอ้ยเอ้ยก็
โดย
เพราะว่ามันก็ค่ำแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
ฝนก็ตกแล้วเนาะ
เจ้าฝนก็สิตกแล้วนะก็เลยแบบว่าพาวเมือนะพี่น้องก็ อัน อยากอำลาพาจากเอ้ยเมื่อเด้อเอ้ยเนาะก็ขอให้เอ้ยอยู่ดีมีแรงเด้อเอ้ย
พวกน้องอยู่ไส
อ่าอยู่บ้านโคกนี่เอ้ย
บ้านโคก
เจ้าบ้านโคกนี่ บ้านโคกใกล้บ้านพี่นี่นะเอ้ย
เมืองพีน
ใกล้บ้านพี่นี่ใกล้ๆนี่
บ้านพีน
บ้านโคกใหญ่ บ้านโนนยางนี่แถวใกล้แถวแถวบ้านโนนยางนี่
เออ
เจ้าเจ้าเจ้าบ่ได้
แถวบ้านโนนยางนี่
เจ้าเจ้าก็คือน้องนี่คือบ่าวบ่าวจิตเนาะ
เออ
บ่าว
<laughs> บ่าวยาว
เจ้าบ่าวยาวบ่าวยาวบ่าวแสนเจ้า
เออ บ่าวเซน เออบ่าวจิต
เจ้าเออ
นี่นี่ตัวพังอยู่
เออ
นี่แหละตัวจริงเลยนี่น่ะเว้าก็ม่วนหล่อก็หล่อเนาะ
เจ้าเจ้า เออ
เห็นบ่หน้าตาดีเนาะ
เจ้า เจ้า
เออแม่นไปเออ
อ่าแล้วเอื้อยก็ ท้ายนี้ก็น้องก็สิอันอำลาพาจากเอื้อยเด้อก็อันขอให้อัน
โดย ขอบมุกขอบใจหลายๆ
เจ้า เจ้าเจ้าก็ขอ
เดินทางปลอดภัย
เจ้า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 ขอให้ครอบครัวเอื้อยอยู่ดีมีแรงเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
เจ้าเจ้าเจ้าอ่าขอบใจเด้อเอื้อยเด้อเจ้าเจ้าเจ้าอืม
ใจกันสบายดีแม่น้องบ่แซง
อืม เจ้าฝนก็สิตกแล้วพี่น้องเอ้ยเจ้าเจ้าเจ้าอืม
เอ้ยแข่งฝนนะ มามาลบ
อืม เจ้าก็สำหรับคลิปของเอื้อยเนาะพี่น้องเนาะก็ คืออันพี่น้องได้เห็นเนี่ยเนาะก็สำหรับนี่ก็ ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ยก็บ่าวจิตก็กับอันอ้ายยาวเนาะบ่าวแสนก็สิได้พากันอำลาพาจากพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อสิได้เมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยฝนตกแล้วคลิปหน้าพ้อกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวจิตในเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสุผู้สุคนเจ้าเจ้าเจ้าคลิปหน้าพ้อกัน